ค่ะ
อาจารย์เคยเป็นรองเลขาธิการนายกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สมัยรัฐบาลเศรษฐานะคะ
อือฮึ
คุณเศรษฐาแล้วก็มาถึงรัฐบาลคุณแพทองธารค่ะ
ครับถามอาจารย์แบบนี้ทำไมเป็นพรรคเพื่อไทยครับที่เราสังกัดอยู่แล้วก็เลือกถือว่าเป็นองค์กรในทางการเมืองเนาะครับอาจารย์ครับ
อืม ก็จริงๆแล้วอะค่ะคือเรามองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นพรรคที่ค่อนข้าง จะบอกว่าตรงจริตกับเราที่สุดก็อันนี้อาจ
ครับ
จะไม่ได้100%แต่ว่าเรามองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่มีนโยบายดีๆใน อดีตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลายๆนโยบายเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามัน ตอบโจทย์ประชาชนจริงๆอะนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อแรกแล้วเราก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าในการทำนโยบายเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้แพ้พรรคอื่นๆนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเรามองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ ครับ
คือตอนที่เข้ามาทำในจังหวะที่เข้ามาทำเนี่ยคือเป็นช่วงที่พรรคเนี่ยเปิดกว้างรับคนรุ่นใหม่เข้ามาทำเราเดินเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็น
อือฮึ
nobody นะบ้านข้าวไม่ได้มี
อืม
background
ครับ
ทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อะฮะ
คือคุณพ่อเป็นวิศวกรเป็นทำธุรกิจคุณแม่เป็นแม่บ้านนะคะ
ครับ ไม่มีใครเป็นสาย
ไม่มีค่ะใช่ค่ะแล้วข้าวครั้งหนึ่งก็เคยเป็น
นักการเมืองเลย
ignorant มาก่อนเหมือนกันนะคะใช่ใช่เราเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อช่วงประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะคะที่เข้ามาสนใจการเมืองอย่างจริงจัง
อา ครับ อืม ครับ โอ้
เพราะฉะนั้นน่ะคือพอพรรคเปิดพื้นที่ให้
ครับ
เราได้มีโอกาสเข้ามาทำงานนะคะเราก็รู้สึก appreciate กับตรงนั้นนะแล้วเขาก็ให้เราทำงานใหญ่นะ
อืม ครับ
ก็คือตอนนั้นก็คือทำ The Change Maker
อืม
ใช่ที่เราเป็นโครงการที่รับสมัคร
ครับ
น้องๆเข้ามาช่วยกันออกแบบนโยบายให้กับพรรคค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงมาอยู่กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะคะแล้วก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็พรรคเพื่อไทยก็ให้โอกาสข้าวมาตลอดนะคะ
อือฮึ
พอจากช่วงที่ทำแคมเปญเลือกตั้ง
ครับ
ในปี 66 นะคะเราทำนโยบายมาจนถึงพอเป็นรัฐบาลก็ให้โอกาสเรามาเป็นรองเลขาธิการโดยที่ ไม่จำกัดนะคะว่า เราจะต้องไปทำนโยบายนั้นนโยบายนี้คือให้เราทำตาม
อือฮึ
passion ของเราเลย
สิ่งที่เราอยากทำ
สิ่งที่เราอยากทำเลยเพราะว่าเขามองว่าถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนทำไมจะไม่ทำ
ครับ ครับ
นะคะจนมาถึงวันนี้เราก็มาถึงจุดที่เราก็ยังอยู่ในทีมนโยบายเป็นหลักแต่ว่าก็ลง
อือฮึ
ตัวเป็นผู้สมัครของ Party List ด้วย
ครับ
ซึ่งโอเคอันดับที่ 95 ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วก็
<chuckles>
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราอย่างที่บอกคืออันดับไม่ได้
ครับ
matters ถ้าตราบใดที่เราได้ทำงานให้กับประชาชนจริงๆตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่
ครับ
matters มากกว่าค่ะ
โอเค 95ใช่ไหมอาจารย์มีคนเดี๋ยวมีคนแซวนะเตรียมเป็นรับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ใช่ค่ะ โอ้ไม่หรอกค่ะก็อันนี้เราจัดตามความเหมาะสมอะนะคะแล้วก็
<chuckles> ครับ
จริงๆแล้วรอบนี้ค่ะว่าคนอาจจะชอบบอกว่าเนี่ย10อันดับสุดท้าย
อืม
โน้เตรียมเป็นรัฐมนตรีอ๋ออันนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเวลาเรา
รัฐมนตรี
ฟอร์มรัฐบาลเนี่ยเราก็ต้องดูความเหมาะสมนะคะทั้งประสบการณ์ทั้งความถนัดแล้วก็ศักยภาพของคนในการบริหารเป็นหลักค่ะ
ครับ ครับถามอาจารย์ก่อนเข้าเรื่องนโยบายแล้วก็สิ่งที่ทำมาตลอดตั้งแต่อยู่เพื่อไทยนะครับอาจารย์บอกว่าในช่วง10ปีอาจารย์ก็เพิ่งมาสนใจการเมืองอาจารย์อาจจะบอกสักนิดว่าเหตุอะไรหรือว่าเรื่องอะไรทำให้เอ้ยจากเราเป็น ignorant นะอาจารย์แล้วก็เข้ามาสนใจมากๆได้ครับ
เอาจริงๆคือเรื่องเนี้ยจริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดคุยว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนแต่ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยคือตอนนั้นเข้าเรียนอยู่ที่อังกฤษตอนนั้นเรียนน่าจะช่วงปริญญา
ครับ อือฮึ ครับ
เอกละปริญญาเอกปีแรก
ครับ ครับ
เออใช่ช่วงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นช่วงที่มีเหตุการณ์ถ้าทุกคนจำได้จะมีตอนคดีอากง
อืม อืม
คดีอากงตอนที่
ครับ รัฐบาลอภิสิทธิ์มาตรา112ไหมอาจารย์
ตอนนั้น ใช่มาตรา112 อะนะคะตอนนั้นเนี่ยคือ
ครับ
ปะเราอะไปคืนนั้นจำได้เลย
อืม
ไป ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ
ครับ
นะคะเพราะว่าตอนเรียนมันเครียดเนาะ
ครับ
เราก็ต้องมีการไปสังสรรค์บ้าง
อะฮะๆ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องอากงเนี่ยก็เป็นประเด็นที่คนเนี่ยถกเถียงกันเยอะมากโดยเฉพาะเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือตอนเวลาเราไปเรียนที่อังกฤษเนี่ยคือพวกนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกที่เป็นเพื่อนๆเราอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะสนใจการเมืองมากๆอยู่แล้วอะ
อืม
เออเขาก็พูดกันเรื่องนี้แหละเฮ้ยเนี่ยมีคดีอากงแบบมาตรา112
อือฮึ อืม
ความเป็น ignorant เนาะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นเด็กประวัติศาสตร์แล้วก็แบบ
ครับ
อะไร112เหรอ
อือฮึ
รศ112เหรอ
<chuckles>
สมัยรัชกาลที่ 5 เออแล้วก็งงๆตรงนั้นเนาะ
เออฮะๆๆ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าก็โดนเพื่อนสวนมาว่านี่อะไรเนี่ยไม่ติดตามข่าวเลยเหรอ
อาประเทศคุณแท้ๆ
เออ
ครับ
คุณไม่ติดตามข่าวเลยเหรอข้าก็แบบอ่ะก็หน้าชานิดนึงนะ
อืม ครับ
ก็เลยหลังจากวันนั้นน่ะก็เลยเริ่มไปตามข่าวการเมือง
อือฮึ
เออพอเราเริ่มไปตามข่าวอ่ะเอาจริงๆเราเกิด question นะ
อือฮึ
เราเกิดคำถามนะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย
ครับ
มันกระบวนการยุติธรรมต่างๆมันเกิดอะไรขึ้นทำไม
อือฮึ อือฮึ
คนคนหนึ่ง ถึงโดน
อืม
อะไรแบบนี้
ครับ
นั่นแหละค่ะพอเวลาเราเริ่มตั้งคำถามกับสังคมไทยปุ๊บนะ
อือฮึ
จากหนึ่งคำถามมันจะมาเป็นพันเป็นล้านคำถามเลยค่ะ
<chuckles> ไม่ใช่100 อาจารย์
ไม่ร้อยค่ะเป็นพันเป็นล้านคำถามเลยค่ะ
เออ ครับ
แล้วก็พอเราเรียนในระบบของที่อังกฤษอ่ะคือเขาสอนให้เราตั้งคำถามเขาสอนให้เราคิด
ครับ ครับ
พออย่างนี้ปุ๊บอ่ะพอเราเริ่มตั้งคำถามจากข้อหนึ่ง
อือฮึ
ไปถึง100ปุ๊บแล้วเนี่ย
ครับ
สังคมไทยมันผิดปกติแล้วนะ
อา
แล้วความผิดปกติมันอยู่ตรงไหนอะ
ครับ
เออแล้วเราก็เริ่มไปสนใจอ่านงาน
อืม
ที่เกี่ยวกับการเมืองแล้วก็งานที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมือง
ครับ
เยอะขึ้นที่อาจจะไม่ใช่ประวัติศาสตร์ที่เป็น mainstream
อะฮะ
นะคะก็นั่นแหละค่ะที่มาค่ะทำให้เราแบบ
ครับ โอเค
passionate มากในช่วงปีแรกที่อินมากๆนี่คือตอนนั้นมีสามัคคีสมาคม
อ้อ ครับ อือฮึ
เวลาเขาจัดงานเกี่ยวกับเรื่องการเมืองตอนนั้นเนี่ยมันมีเสื้อเหลืองเสื้อแดง
ครับ อ๋อครับ
ตอนนั้นเราก็โดนเลเวลไปแล้วเรียบร้อยว่าเป็นควายแดงอะนะคะใช่ใช่
อ๋อเหรออาจารย์ โดนแปะเหมือนกันเหรอ
โดนแปะเลยค่ะเพราะว่าแล้วตอนนั้นมันจำนวนน้อยนะ
ครับ อือฮึๆ
ในอังกฤษ ก็ถือว่าเป็นคนส่วนน้อยนะคะ
ครับ
ใช่ตอนนั้นก็เราก็โดน label แบบนั้นซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีความรู้สึกว่า เสียศักดิ์ศรีหรืออะไรนะจะเป็นอะไรก็ได้ก็
อือฮึ อือฮึ
ในเมื่ออันนี้คือจุดยืนของเราอุดมการณ์ของเราสิ่งที่เราเชื่อ
ครับ
ก็เราเป็นแบบนั้นก็ได้
ครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
ใช่ตอนนั้นก็เวลามีงานไหน
อือฮึ
จะขอไปเป็นพิธีกรบ้างจะขอได้เข้าไป
อา
discussion ไปมี discussion อะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
ครับ หมายความว่าพอเราตั้งคำถาม1คำถามเจออีกหมื่นอีกแสนคำถามแบบที่อาจารย์บอกนะคือหมายความว่าก็เข้าสู่โลกแบบหาคำตอบใดๆเลยเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็คำตอบที่ได้บางทีอาจ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
จะเป็นคำตอบที่อยู่ในสายลมก็ได้ถูกไหมมันก็เลย ต้องเข้ามาสู่การเมืองหรือยังไงแต่ว่าอาจารย์ก็กลับมาเป็นอาจารย์นี่
มันเอาเราต้องพูดอย่างนี้ว่ามันกลายมาเป็น passion มากกว่า
ครับ
มันกลายมาเป็น passion ของเรา
อือฮึ
ที่อยากจะเห็นประเทศนี้ดีขึ้น
อืม
อยากจะเห็นสังคมนี้ดีขึ้น
ครับ
อาจจะแต่ว่าก็เป็นคนอยู่กับความเป็นจริงว่าเราจะเปลี่ยน ทุกอย่างเนี่ยจากหน้ามือเป็นหลังมือก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเราอ่ะก็อยากจะเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่อยากจะขับเคลื่อนประเทศให้มันดีกว่านี้ค่ะประชาชนมีชีวิตที่ดีกว่านี้อ้าวกลับมาเป็นอาจารย์ก็ต้องบอกตรงไปตรงมาว่าตอนแรกเราก็มองแหละว่าเอาอย่างน้อยเป็นอาจารย์ใช้ความได้ความรู้ทักษะที่เราเรียนมาเนี่ยในการที่จะแชร์กับนิสิต
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
นักศึกษา
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยเราก็อาจจะสอนให้เขาตั้งคำถามแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ต่อยอดอะไรพวกนี้ไปได้ก็มันก็ถือว่าเป็นการช่วยแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะเป็นอยู่ได้2 ปีนะคะ
ครับ แสดงว่า passion ข้างในแรงมากนะอาจารย์นะ ครับแต่ว่าวันนี้มาประกอบอาชีพผมใช้คำนี้แล้วกันนะเป็นอาชีพนักการเมืองถูกไหมอาจารย์คือ
<laughs> ค่ะ
งานที่อาจารย์รับผิดชอบเป็นหลักตั้งแต่เข้ามาทำการเมืองจนถึงปัจจุบันคือเรื่องอะไรครับ
จริงๆงานที่รับผิดชอบ เป็นหลักเนี่ยก็จะเป็นเรื่องนโยบาย
อือฮึ
ทางด้านสังคมนะคะแล้วก็สังคมเนี่ยมันก็มีหลายด้านมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะโฟกัสที่เรื่องของการศึกษา
อือฮึ ครับ อือฮึ
แล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็
ครับ
เรื่องของ จริงๆแล้วอีกเรื่องนึงที่เป็น passion มากๆก็คือเรื่องของสุขภาพจิต
โอ้
ใช่
เดี๋ยวให้อาจารย์เล่านะไม่ค่อยได้เคยฟังที่ไหนนะมีเรื่องของสุขภาพจิตด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็ทำนโยบายอยู่เบื้องหลัง
ใช่ค่ะ
มาตลอดอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยตอนที่เป็นรองเลขาธิการนายก
อืม
ทำอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ้อจริงๆแล้วตอนที่เป็นรองเลขาธิการนายกนะคะจริงๆแล้วผลงานหลักๆเลยละกันที่เราทำนะคะอย่างแรกก็คือตัวของThailand Zero Dropout นะคะก็คือการเอาน้องๆที่ออกจากระบบเนี่ยที่เขาต้องหลุดจากระบบเนี่ยเข้าสู่ระบบ
อือฮึ ครับ อือฮึ
การศึกษานะคะโดยที่เรามีทางเลือกให้กับเขานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวการเรียนแบบยืดหยุ่นการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะศึกษาต่อนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกที่นะคะที่เราเข้ามาทำค่ะส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวทุน
ครับ ครับ อือฮึ
ODOS ค่ะเพราะว่าทุน
ครับ
ODOS เนี่ยกลับมาใน สมัยของรัฐบาลแพทองธารนะคะก็เราทำ ODOS 2ส่วนเนาะก็คือ
ครับ
ODOS ทุนเต็มที่ให้สำหรับนักเรียนม.ต้นที่จะไปต่อม.ปลายนะคะกับนักเรียนม.ปลายที่จะไปต่อระดับมหาวิทยาลัยโดยที่เราเน้นไปที่น้องๆที่เราเรียกว่า
อือฮึ ครับ
Lost Einstein หรือว่าน้องๆที่เราเรียกว่าเด็กเก่งแต่เขาขาดโอกาส
อือฮึ ครับ
นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว ODOS Summer Camp
ครับ
นะคะ ODOS Summer Camp ที่เราจะส่งน้องๆเนี่ย876 อำเภอบวก 50 เขตกรุงเทพมหานครนะคะไป ต่างประเทศไปมหาวิทยาลัยชั้นนำแล้วก็ไปบริษัทเทคระดับโลกนะคะใน9ประเทศนะคะ4ทวีปนะคะในช่วงซัมเมอร์ก็คือ
ครับ
4-6 สัปดาห์ค่ะ
อือฮึ
ค่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยก็จะมีตัว งานอื่นๆอีกที่เราเข้าไปทำนะคะอย่างอีกเรื่องนึงที่
อือฮึ
เข้าผลักดันตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปแล้วก็มาออกดอกออกผลตอนสุดท้ายก็คือการผลิต
ครับ
Caregiver นะคะช่วยดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ
อืม ครับ
1,800 คน
ครับ
ทั่วประเทศนะคะโดยที่เราเนี่ยเพิ่มรายได้ให้กับเขานะคะแล้วก็ปรับให้รายได้เนี่ยเท่ากันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของความพยายามในการทำงานร่วมกับเครือข่ายเยาวชน
ครับ
ทั่วประเทศค่ะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายส่วนใหญ่จะเป็นภาคประชาสังคมแล้วก็ทาง
ครับ
UN นะคะในการ
อือฮึ
ทำเรื่องของตัว Youth Mapping ซึ่งยังทำไม่เสร็จก็เสียดายไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อนะคะเพื่อผลักดันให้น้องๆเนี่ยเยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการของการออกแบบนโยบาย
อือฮึ ครับ
implement นโยบายจนกระทั่งไปถึงการผลักดันนโยบาย
ครับ
นะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตค่ะซึ่งตะกี้ได้เกริ่นไว้เนาะ
อือฮึ ครับ
ก็มีการทำงานร่วมกับกรมสุขภาพจิตค่ะก็ได้ทำตัว My Month ออกมานะคะเดือนของสุขภาพใจนะคะช่วงเดือนพฤษภาคมเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็ได้เพิ่มคู่สายด่วนสุขภาพจิตนะคะจาก 10คู่สายเป็น30คู่สายยังน้อยอยู่นะไม่พอ
ครับ อือฮึ อืม ครับ อือ อือฮึ
waiting time ยังตั้ง 40 นาทีทุกวันนี้นะคะ
ครับ
ก็แต่ว่าถ้าได้เข้ามาเป็นรัฐบาลต่อก็เริ่มเราจะเพิ่มเป็น 100 คู่สายนะคะ สายด่วนต้องด่วนจริงนะคะ ไม่ให้คนมารอ
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆละกัน
โอเค
เล่าให้ฟัง
เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดทีละประเด็นนะครับอาจารย์ การศึกษาก่อนได้ไหมอาจารย์เกริ่นมาว่าเคยทำในเรื่องของ Zero Dropout คือให้เด็กเนี่ยอยู่ในระบบการศึกษานะร่วมกับกสศไหมอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ทำงานแนบแน่นกับกสศแล้วก็เรามีคณะกรรมการ
ครับ
Thailand Zero Dropout นะคะ ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญจากภาคส่วนต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
กสศเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับภาคเอกชนด้วยค่ะ
อือฮึ
ในการที่จะช่วยนะคะ น้องๆเนี่ยที่กลับเข้ามาสู่ระบบเนี่ยได้มีงานทำได้มีรายได้ in parallel ไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับ
ครับ
KFC หรือว่าหลายๆบริษัทนะคะที่เขาพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเรานะคะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นส่วนแรกค่ะ
ครับ ครับถามอาจารย์เพิ่มว่าสถานการณ์ ของเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาแล้วเรามีหลักคิดและแนวคิดอยากให้พวกเขากลับมาเนี่ยการทำงานยากไหมเพราะจริงๆพูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยเกี่ยวข้องไปหมดเลยนะครับอาจารย์สภาพสังคมเศรษฐกิจเนาะจริงๆเขาไม่ได้อยากออกจากนอกระบบนะอาจารย์ถูกไหมครับ
อืมถามว่ายากไหมข้าวเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากโควิดเป็นต้นมา
ครับ
จำนวนของคนที่หลุดจากระบบการศึกษาค่ะ คือจาก 600,000 คนเพิ่มเป็น 1 ล้านคนนะคะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นปัญหาหนักนะคะเพิ่มมาในระยะเวลา 2-3 ปีเนี่ย
อือฮึ
400,000 คนเพิ่มมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ เอาเขากลับมาเข้ามาในระบบเนี่ยคือถามว่า ยากไหมก็เรามองว่าเป็นความท้าทายละกัน
ครับ
นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคือเจตจำนงทางการเมือง
อือๆ
นายกเศรษฐาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ท่านอยู่แสนสิริแล้วนะคะ
อือฮึๆ
ท่านมีโครงการของตัว Thailand Zero Dropout อยู่แล้วอันนี้เนี่ยเราขยายสเกลมาที่ภาค
ครับ
รัฐนะคะที่จะเอาเด็กกลับเข้าสู่ระบบเจตจำนงทางการเมืองเนี่ยจำได้เลยว่าวันเด็ก
อือฮึ
วันที่ 13 มกราที่ตอนท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกอะค่ะท่านประกาศเลยว่า
ครับ
เราจะต้องเอาเด็ก กลับสู่ระบบการศึกษาให้ได้ทั้งหมดนะคะเป็นความท้าทายจริงๆค่ะแต่ว่าไอ้ความท้าทายตรงนี้เนื่องจากเรามีภาคีที่ช่วยกันผลักดันช่วยกันออกแบบนะคะเราก็พูดจริงๆว่าเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่
ครับ อือฮึ อือฮึ
active มากๆปกติเนี่ยหลายๆคณะกรรมการปีหนึ่งประชุมกันอาจจะ 2-3 ครั้งนะคะคณะกรรมการ
ครับ
Thailand Zero Dropout บวกกับคณะอนุกรรมการเนี่ยน่าจะประชุมกันแทบทุกเดือนนะคะเพื่อที่จะมารายงานผล
อือฮึ ครับ
track ผลนะคะแล้วก็ดูว่าตรงไหนที่เราทำเพิ่มได้
ครับ
นะคะแล้วก็เผอิญว่าเรามีนโยบายตัว1ชุมชน1ศูนย์ดิจิทัลด้วยตอนนั้นก็
ครับ
เอาตรงนี้เข้ามาผนวกก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะ
ครับอาจารย์พยายามจะอธิบายว่ารายละเอียดอะว่ากันไปแต่ว่าสิ่งสำคัญน่ะคือในเรื่องของเจตจำนงทางการเมืองคือฉันอยากทำสิ่งนี้จริงๆถูกไหมอาจารย์ว่าต้องทำให้ได้อะไรแบบนั้นนะ
ใช่ ใช่ ต้องทำให้ได้ค่ะแล้วถ้ารอบนี้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลค่ะถ้าเด็กกลับเข้าสู่ระบบได้
ครับ อืม
ไม่เป็นศูนย์เนี่ยเราก็ไม่จบไม่เลิกเหมือนกันนะคะ
อือฮึ ครับอาจารย์มันเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นๆเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเราทำงานกับภาคส่วนอื่นๆตรงนี้ยังไงครับแม้ว่าเป็นด้านการศึกษา
จริงๆแล้วเนี่ยคือเราทำงานกับภาคส่วนอื่นๆยังไงโหอันนี้จริงๆแล้ว เรามีภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมเนี่ย
ครับ
เดินเข้ามาหาเรา
อืม
ตลอดนะคะแล้วก็ยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ
ครับ
mindset ของอันนี้อาจจะเป็นตัวข้าวเองนะคะในการทำงานก็คือข้อเสนออะไรที่ดีแล้วเราในฐานะคนที่ผลักดันได้เนี่ยเราก็จะเอาข้อเสนอดีๆเหล่านี้
ครับ ครับ อือฮึ
ไปเสนอแล้วก็ผลักดันนะคะแล้วในการที่เราจะ
อืม
implement น่ะเราก็ต้องใช้กระทรวงต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยเราก็จะคือในฐานะภาครัฐอะ
ครับ ครับ
เราเหมือนเป็น facilitator
อืม
เราเหมือนเป็นสะพานเชื่อม
ครับ
นะคะที่จะเอาข้อเสนอของภาคส่วนต่างๆเนี่ยมาผลักดันผ่านกระทรวงต่างๆให้เกิดขึ้นโดยที่เราก็ นอกจากเป็น facilitator แล้วเราเป็น
ครับ
matchmaker ด้วยละกัน
อือฮึๆ
นะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังอีกโครงการหนึ่งตะกี้ไม่ได้เล่าให้ฟังก็คือ
ครับ
Microsoft
ครับ
Microsoft เนี่ยเขามีการตั้งเป้าไว้เลยค่ะว่าภายใน
อือฮึ
1 ปีเนี่ยเขาจะต้องทำให้คนไทยเนี่ยมีBasic AI Literacy เนี่ย
อือฮึ
ได้ 1 ล้านคนนะคะ
ครับ
วันนั้นเขาก็เดินเข้ามาหาข้าว
อือฮึ
โดยตรงเพราะว่าเราก็คือพอมันเป็นอยู่สำนักนายกอะ
ครับ
สำนักเลขาธิการนายกอะคนเขาก็จะเข้ามาตรงนี้เป็นเหมือน
อืม
first point of contact ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ เขาก็เดินเข้ามาเราก็โอเคเขาตั้งเป้าชัดเจน
อืม อือฮึ
เราก็อยากให้เขาถึงเป้าเพราะว่าประชาชนได้ก็เราก็เริ่มจากการพูดคุยเขาก่อนว่าโอเคสิ่งที่เขาเสนอคืออะไรจากนั้นเนี่ยเราจับเขา match เลยค่ะ match กับกระทรวงอว
ครับ
match กับกระทรวง
เออ
DE match กับกระทรวงศึกษา
ครับ
match กับกระทรวงแรงงาน
อือฮึ
ที่มีความเกี่ยวข้องทั้งหมด
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเอาภาคเอกชนมาเชื่อมกับภาครัฐแล้วทำงานกันอย่างเป็นระบบได้ความท้าทายเหล่านี้ค่ะมันก็จะลดลงไป
อืม ครับ
ค่ะ
เราต้องไม่ใช่ regulator อย่างเดียวนะอาจารย์เนาะคือ
อ๋อ เราต้องไม่ control และเราต้องไม่ไป
ครับ
regulate สิ่งที่เราต้อง regulate คือสิ่งที่ทำให้คนไทยเสียผลประโยชน์
เออ ครับ
นะคะ
ก็ต้องเป็นนักประสานเหมือนกันถูกไหมอาจารย์เนาะก็ในฐานะรองเลขาธิการนายกก็ได้ทำสิ่งนี้
ใช่ค่ะใช่ ใช
มากๆเหมือนกัน
่ อืม
พอมาถึงเรื่องของ ODOS ก็เป็นนโยบายที่บางคนบอกว่าโอ้ปังปังอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็เพื่อไทยดูเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากๆโครงการ1ทุนการศึกษา1อำเภออาจารย์อธิบายสั้นๆอีกสักครั้งแล้วผมจะถามอย่างละเอียดครับ
โอเคจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างที่ข้าวเล่าให้ฟังนะคะ ODOS เนี่ย เมื่อแต่เดิมเนี่ยสมัยไทยรักไทยมันคือ1อำเภอ1ทุนใช่ไหมคะแต่ว่ารอบเนี้ยเรา
ครับ
ปรับใหม่
ครับ
นะคะ คือเราเปลี่ยนมาเป็นทุนที่เรียกว่าทุนเพื่อส่งเสริม จำภาษาไทยไม่ได้ exactly
โครงการไหมอาจารย์เป็นโครงการครับ
โครงการเป็นโครงการที่ส่งเสริมความเสมอภาค
ครับ
ทางการศึกษาแล้วก็ให้โอกาสทางการศึกษาละกันค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเรียกว่า ODOS 2.0 นะคะคือเราไปประเมินข้อดีแล้วก็ข้อบกพร่องของตัว
ครับ อือฮึ
ODOS คราวที่แล้ว
ครับ
แล้วก็เรามาวางเป้าให้ชัดเจนก่อนว่า
อือฮึ
ODOS รอบเนี้ย
ครับ
เราต้องการที่จะ จุดมุ่งหมายของมันคืออะไร
ครับ
นะคะ ซึ่ง รอบเนี้ยเราชัดเจนเราต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
อือฮึ
ทุนมีเยอะมากนะคะในเมืองไทยเนี่ย
อืม ครับ
จำนวนทุนเนี่ยมีเยอะมากทุนของอวเนี่ย
อือฮึ
ก็มีเยอะทุนของกระทรวงศึกษาเองก็มีเยอะแล้วไหนจะมีทุนกพ
ครับ อือฮึ
ทุนคิงนี่อาจจะไม่ต้องพูดถึงเพราะอันนั้นเขาสำหรับเด็กท็อปเนาะแต่ว่า
ครับ ครับ
เอาเข้าจริงๆแล้วอะทุนเหล่านี้ที่มีอยู่อะ เด็กที่มีข้อจำกัด
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจ เด็กที่มีข้อจำกัดทางด้านสังคมอะเขาเข้าไม่ถึงนะคะ
อือฮึ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทุน ODOS รอบเนี้ยเราก็เลยอย่างที่บอกไปเราก็เลยเน้นไปที่เด็กที่มีศักยภาพ แต่เขาขาดโอกาสจริงๆ เพราะด้วยข้อจำกัด
อืม ครับ
ทั้งทางด้านสังคมเศรษฐกิจ ครอบครัวอะไรก็ว่าไป
ครับ อือฮึ
นะคะ ก็เลยเป็นที่มาค่ะของตัวทุน ODOS 2.0 นะคะ
ครับ
1,200 ทุน
อือฮึ
แรกนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่อยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ครับ
นะคะ ได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในโรงเรียนที่คุณภาพดีขึ้น
อือฮึ ครับ
และในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะ
อือฮึ
อันนี้มันจะไปเชื่อมกับตัว Thailand Zero Dropout เหมือนกันนะ
อือฮึ
เด็กหลุดจากการศึกษา
อืมเพราะขาดโอกาสถูกไหมอาจารย์เออ
อันนี้ก็จะเป็น เพราะขาดโอกาสเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็คือการสานโอกาสให้กับเขานะคะ
ครับ อือฮึ
มันเหมือนเป็น มันเป็นมากกว่าทุนอะมันคือการ
ครับ
สานชีวิตสานโอกาส
อืมๆ
สานอนาคตให้กับเขาอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ 1,200 ทุนแรกนะคะ ให้กับน้องม.ต้นที่ ไปศึกษาต่อม.ปลายนะคะ แล้วก็เรามีอีก 1,200 ทุน
ครับ
นะคะ ที่ให้สำหรับน้องๆม.ปลายเนี่ยไปศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยโดยที่
อือฮึ
1,100 ทุนเนี่ยจะเป็นสำหรับศึกษาในมหาวิทยาลัยภายในประเทศ
ครับ
แล้วก็อีก 100 ทุนเนี่ยสำหรับ ศึกษามหาวิทยาลัยในต่างประเทศค่ะ
อือฮึ
100 ทุนดูน้อยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมถามสงสัยใช่ไหมทำไม
ครับ กำลังจะถามอาจารย์ครับ เพราะอะไรครับ
ว่าทำไมเวลาเราไปลงพื้นที่อะค่ะ
ครับ
แล้วเราไปคุยกับ คนในชุมชนคุยกับน้องๆในระดับมัธยมปลายที่เขาอยู่ตามโรงเรียนในต่างจังหวัดโรงเรียนในชนบทอะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
เขาสะท้อนกับเราตรงๆนะคะ
อืม
แค่หนูได้มีโอกาส เรียนต่อมหาวิทยาลัยอะ
อืม
หนูไม่ได้อยากไปไกลบ้านขนาดนั้น
อือฮึอือฮึ
หนูอยากกลับมาพัฒนาชุมชนของหนู
ครับ
แค่หนูได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยภายในประเทศ
ก็โอเคแล้ว
หนู happy แล้วหนูอาจจะเป็นคนแรกในครอบครัวด้วยซ้ำที่ได้มีโอกาสศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเป็น
อา ครับ อือฮึ
1,100 ทุน
ครับ
แล้วส่วนที่2ค่ะ คือเวลาเราจะส่งเด็กไปเรียนต่างประเทศอะ
อืม
แต่เดิมค่ะ ตอนที่เราเป็น1อำเภอ1ทุนอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็ก ยังไม่ได้มีการเตรียมความพร้อม
ครับ
ที่ดีพอ
อือฮึ
แล้วพอไปถึงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ อาจจะเรียนไม่จบ เพราะว่าไม่ได้รับการเตรียมความพร้อมที่ดีพอนะคะ
อือฮึ ครับ
Foundation อาจจะไม่แน่น
อือฮึ
นะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ เลือกที่จะอยู่ต่างประเทศต่อก็ไม่ได้กลับมาที่เมืองไทย ซึ่งเขาก็ contribute ในลักษณะต่างๆแหละค่ะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือเราอยากให้ทุนเนี้ยมันเป็นทุนที่อยู่ไปได้ยาวๆอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องการให้น้องๆที่ไปเนี่ยมีความพร้อมจริงๆแล้วก็ไปเนี่ยก็ไม่ต้องปรับตัวเยอะแล้วก็มั่นใจว่าเขาเนี่ยเรียนได้
ครับ อือฮึ อือ อือฮึ
4 ปี 3 ปีจบ
ครับ
นะคะ กลับมาเขาจะอยู่ต่อทำงานต่ออีกปี 2 ปีเราก็ไม่ได้มีเงื่อนไขล็อกว่าเขาจะต้องกลับมาประเทศทันทีนะคะ
อือฮึ
บางทีแล้วการที่เขามีประสบการณ์ได้ทำงานที่เมืองนอกเนี่ย มันก็อาจจะช่วยทำให้เขาเนี่ย เอาทักษะหรือว่า global perspective เนี่ยกลับมาพัฒนาประเทศได้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องการ high success rate
อือฮึ
เพื่อที่เป็นการ justify ว่าทุนเนี้ยอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยเราจะได้ขยายได้มากขึ้น
ครับ
นะคะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าต้องสำเร็จแบบสำเร็จจริงๆไม่ใช่แค่ทำเสร็จถูกไหมคือหมายความว่าคือไม่ใช่แจกแล้วจบคือหมายความว่าต้องสำเร็จในแง่ว่าโอเคพอน้องๆเดินทางไปถึงปลายทางที่เราหวังแล้วเนี่ย
ใช่คือเราไม่ ใช่ อืม
ระหว่างทางเขาจะไม่มีการหลุดออกจากทุนนี้ด้วยความว่าพื้นฐานบางอย่างอาจจะไม่พร้อม
ใช่ คือเราอยากให้เขามี journey ที่มัน
ครับ
smooth
อือฮึ
เราไม่อยากให้เขาเกิดภาวะ mental breakdown หรือว่าภาวะแบบ
อือฮึ
culture shock
อือฮึ
หรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้เนี่ยเราก็จะเตรียมความพร้อมกับน้องๆ
อืม
โดยที่ทางสำนักกพเนี่ย
ครับ
ก็เป็นคน คือเขาเป็นสำนักงานที่เตรียมเด็ก
อือฮึ
อยู่แล้วในการที่จะไปเรียนเมืองนอก
ครับ
เราก็เอาน้องๆเนี่ยเข้ามามีการ prep เป็นปีเลยนะคะ
โอเคก็หมายความว่าจะมีการอบรมก่อนมีการให้ความรู้พื้นฐานก่อนถูกไหมอาจารย์
ใช่เพื่อ ถูกต้องค่ะ รอบนี้คิดครบค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้เป็นโครงการระยะยาวไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปนโยบายนี้จะไม่ใช่นโยบายหาเสียง
ครับ
แต่จะเป็นนโยบายที่ ตอบโจทย์เรื่องของ ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ครับ
จริงๆค่ะ
ครับ แล้ว ODOS Summer Camp อยู่ในอันนี้ไหมอาจารย์
อ่ะ ODOS Summer Camp เนี่ยก็แยกไปเพราะ ODOS Summer Camp เนี่ยดูแลโดยดีป้านะคะซึ่งสังกัดกระทรวง
โอเค โอเค
DE นะคะ
ครับ
ODOS Summer Camp เนี่ยจะค่อนข้างตรงคอนเซปต์ค่ะ 1อำเภอ
ครับ
1 ทุน
อ๋อครับ
นะคะ อันนี้ก็ให้น้องๆเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ 876 อำเภอบวก 50 เขตกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ อือฮึ
ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจริงๆเนี่ยกระบวนการสัมภาษณ์เนี่ยเข้มข้นมากนะคะน้องๆต้องทำคลิป
ครับ อือฮึ
มาก่อนนะคะ จากทำคลิปแล้วเนี่ยก็มีการทดสอบทักษะต่างๆนะคะจากนั้นก็ต้องมา
อือฮึ
interview กันอีกนะคะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยน้องๆก็ต้องมาจับฉลากกันนะคะ
อืม
ว่าจะได้ไป
ที่ไหนโอเค
ประเทศไหน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะคัดเลือกน้องๆมาได้เนี่ยคือต้องบอกว่าแฟร์นะคะไม่ใช้เส้นนะคะ
ครับ อืม อือฮึ
เอาจริงๆก็เวลามีคนนั้นคนนี้ถามว่าเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมบอกไม่ได้ค่ะเราตรง
อะฮะเข้าระบบนะ
เข้าระบบค่ะ
ครับ
ทุกคนใช้ศักยภาพของตัวเองค่ะ ในการที่จะ มารับทุนนี้ค่ะ
ครับนี่ถือว่าเป็นนโยบายเรือธงหลักในด้านการศึกษาของเพื่อไทยถามอาจารย์ให้เห็นภาพก็คือต้องเข้าไปมีอำนาจนะถูกไหมอาจารย์ถึงจะทำสิ่งนี้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้ คณะกรรมการของ ODOS เนี่ย
ครับ
ทางรัฐบาลยังไม่เซ็นแต่งตั้งต่อเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
รัฐบาลเดิมรัฐบาลนี้นะอาจารย์
ยัง รัฐบาลตอนนี้ค่ะ
ครับ
<laughs> ก็ยังค้างอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะใช่ในขณะที่ตัว Thailand Zero Dropout เนี่ยเขาเซ็นให้ตัวคณะกรรมการไปต่อละ
อืม
อืม
คือหมายความว่ารัฐบาลเดิมก็คือรัฐบาลปัจจุบันน่ะคือรัฐบาลภูมิใจไทยถูกไหมอาจารย์เขาเซ็นในเรื่องของคณะกรรมการของ Zero Dropout ไปแล้วแต่อันนี้ยังไม่เซ็นมีเหตุผลไหมอาจารย์
อืม ไม่ทราบเลยค่ะแค่เขาอาจจะยังไม่ได้ให้
<chuckles>
priority กับสิ่งนี้
โอเค
แต่ว่าเขาคงไม่ได้มีเจตนา
อือฮึอือฮึอือฮึ
ค่ะ ใช่เขาน่าจะมี top priority อื่นๆนะคะ
ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อไทยมีโอกาสเข้าไปมีอำนาจ
ค่ะ
ไปจอย
ไปจอย
ไปจอยหรือเป็นแกนนำไม่แน่ใจ
หรือเป็นแกนนำ
โอเค
ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะการตัดสินอยู่ที่ประชาชนค่ะ
ครับ โอเคก็จะทำสิ่งนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นเรือธงแล้วก็ทำมาตั้งแต่ไทยรักไทยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.